แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นคุณแม่มือใหม่ สวยขยันมาก คลอดลูกไม่กี่วันก็วิ่งงานหาค่านมลูกแล้ว
จริง
วันนี้เธอขอมาเคลียร์ดราม่าโดนชาวเน็ตแซะลูกชายหน้าแก่แต่เด็ก
อืม
จะบ้าแล้วเด็กเพิ่ง3 เดือนจะไปว่าอะไรเขาแต่เห็นว่าเหมือนดราม่าจะยังไม่จบนะครับเพราะอะไรไปฟังจากปากเธอและเป็นใครไปดูกันครับ
ใจร้าย ค่ะ
เหมือนดราม่าหน้าลูกยังไม่จบ ชมพู่ ก่อนบ่ายควงบอยสามีออกโรงเคลียร์ดราม่าคนแซะลูกชายร้องทาราหน้าแก่แต่เด็กงงมากแม่ เพราะเผยที่แรกดราม่าระลอกสองชาวเน็ตเจ้าเดิมยังไม่หยุดจ้าใช้คำหยาบคายกว่าเดิมท้าทายให้คนด่าไปอีก อะไรมันจะขนาดนั้นละจ๊ะเนี่ยแล้วงานเนี้ยแม่ชมพู่จะมีฟ้องไหมหนอแล้ววันเนี้ยเปิดตัวที่แรกนะจ๊ะอวดโฉมความน่ารักของเด็กชายทาราเผยความน่ารักน่าเอ็นดูในวัย3 เดือนจำมั่มพัฒนาการเกินตัวเรียกว่ายกมาทางบ้านไปเลยจ้า ขอต้อนรับครอบครัวดมดี ชมพู่ ก่อนบ่ายบอยและน้องทารา
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับบอยชมพู่และก็ทาราสวัสดีนะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ
ธัญญาเมื่อกี้นั่งอยู่ตอน
สวัสดีครับ
intro อ่ะอยู่ดีชมพู่หันไปหาบอยหล่อจังเลยอ่ะแล้วก็ส่งนิ้วแกเป็นบ้าอะไรชมพู่
ใช่ แล้วก็รัก
เขาชอบโดนหนูแกล้งบ่อยๆวันนี้แต่ทำหน้าแต่งหน้าทำผมไงดูดี หล่อจังเลยค่ะ
โอ้
อ่ะโอ๊ย
แล้วเวลาอยู่บ้านล่ะ
อยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะชอบแกล้งกัน
อืม อืม
นี่ไงแกล้งกันจะได้ทารามานี่ไงเลย
ไม่ แต่ว่าเอาทาราใส่มาสก์ได้ด้วยอ่ะเก่งอ่ะไม่ลองเลยอ่ะ
ใส่แมสเก่งมากลูก
เขาอึดอัดไหม
เขาน่าจะอยู่ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวถ้าลองงอแงเดี๋ยวอาจจะต้องเอาออกต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ
โอ้ยนิ่งมาก
ไม่เป็นไรแต่ต้องบอกคุณผู้ชมงี้ก่อนนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ชมพู่คลอดลูกเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ชมพู่ออกมาในฐานะของแขกรับเชิญแล้วมาพร้อมกับบอยแล้วก็มาพร้อมกับน้องทาราด้วย
จ้า ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการของเรา
ขอบคุณเช่นกันค่ะเมื่อวานก็เราได้โฟนกันไงเมื่อวานนี้ใช่ไหม วันนี้ว่างก็เลยมาหากันเลย
บอยเริ่มชินยังกับการออกทีวีนะ
ครับก็เริ่มชินแล้วครับได้อยู่
ค่ะ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
ไม่ตื่นเต้นนะ
ก็นิดนึงฮะ
โอเคสู้ๆ
โอเค
มีให้กำลังใจกัน
ครับ
ธัญญาว่าน้องทาราหน้าเหมือนใคร
ด้วยน่ารักจริง
แอบเปิดให้ดูไหมดูได้ไหม
เหมือนเหมือนผสมนะ
หนูเปิดนิดนึงจืด
น่าจะทางคุณพ่อมากกว่าปะน้องบอยอ่ะ
พี่ว่าตาเหมือนพ่อ
เนาะ ตาเหมือนพ่ออ่ะ
ชอบไหมครับชอบ RPK ไหมครับ มองจ้องเลยอะครับ
ลุงค่ะลุง
ชอบได้นะลูกแต่
ลุงเหรอ
ลุง
โตขึ้นอย่าเจ้าชู้เหมือนพี่พีเคนะลูก
ไปสู่คำถามที่3กันเลยนะครับ
เอ้า
เอาไปสามเลยเหรอ
ผม ก็คำถามที่2ดีกว่าครับ
เอาประเด็นดราม่าดีกว่าคือเราเห็นขนาดเราไม่ใช่พ่อแม่เรายังโกรธแทนเลยอะ
จ้า
ใช่
ชมพู่
จ๋า
มันเป็นอะไรมายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นสืบเนื่องจากช่อง YouTube ที่ทำอะค่ะชมพู่ Official เนี่ยเวลาเราทำเราก็จะมีการท่องเที่ยวเนาะพาไปกินพาไปเที่ยวแล้วหลังๆพอมีทาราเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของทาราปกติก็ไม่มีอะไรดราม่านะคะแต่มีอยู่พี่คนนี้คนอยู่ดีๆเดี๋ยวก็เข้ามาคอมเมนต์ใช่ไหมลูกเนี่ยอละ
อืม
เข้ามาคอมเมนต์อยู่ดีก็บอกว่าลูก จุดๆๆเกิดมาก็แก่ปั๊บเลยเหรอ
อืม
ลูกแก่เกิดปุ๊บก็แก่ปั๊บเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงนะคะถ้าในเฟซ
อ๋อเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ ที่ทักมาคือผู้หญิงที่เข้ามาด่านะคะ
เออ
เราอะเห็นครั้งแรกอะไม่รู้สึกอะไรเลยนะขำแล้วเราก็มองอ่านชื่อแล้วก็แบบ
อืม
เป็นอะไรเนี่ย
อืม
เราก็เลยเอามาโพสต์ลงใน instagram แล้วก็บอกว่างงใจว่าทำไมคอมเมนต์กันแบบนี้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ครั้งแรกอะนะ
แล้วเป็นไงต่อ
อืม
ก็เพื่อนๆก็เข้ามาถล่มช่วยถล่มเต็มเลยค่ะแล้วคุณผู้ชมก็เข้ามาช่วย
อืม
จะแบบจะไปสืบเขาว่า Facebook อะไรจะไปตามล่าแม่มด
ของคนนี้คนเดียวเหรอ
จะเข้าไปถล่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมันเริ่มคอมเมนต์ประมาณเกือบจะ500คอมเมนต์จำได้วันนั้นอะชมพู่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องใหญ่โตเราอะเป็นห่วงเขากลัวว่าเขามีครอบครัวมีลูกมีเต้าไหมเนาะกลัวจะเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตเขาจนเขาอยู่ในสังคมไม่ได้ไงกลัวโดนเยอะๆหนูก็เลยบอกว่าลบทิ้งดีกว่าแล้วหนูก็ลบ
อืม
อืมใจดีอีก
ทิ้ง แล้วก็ลงคลิปลูกอ้อแอต่อจากนั้นแล้วก็บอกว่าลบดราม่าทิ้งนะมาดูลูกดีกว่า
อืม
เราก็กะว่าต่างคนต่างอยู่ให้มันจบๆไป
อืม
อืมอ่ะแล้วบอยล่ะพอเห็นคอมเมนต์แบบนี้รู้สึกยังไง
คือตอนแรกผมยังไม่เห็นนะครับก็สักพักเนี่ยชมพู่จะบอกว่ามันมีคนมาว่าลูกเรานะผมก็เลยเข้าไปดูในไอจีของชมพู่อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ตอนแรกก็มีแบบเหมือนเราเป็นพ่อเป็นแม่ครับเราก็มีโมโหบ้างนะฮะแต่ว่า
อืม
เราก็มานั่งคิดอยู่แบบเออจริงๆแล้ว มันก็ต้องมองแบบมองอีกมุมนึงว่าเราก็คงให้อภัยดีกว่าแล้วก็เอาคำที่เขา มาด่าเราอะ
อืม
เราจะเอาจำมาสอนลูกเราว่าแบบต่อไปเนี่ยถ้าลูกโตขึ้นเนี่ยลูกอย่าเบียดเบียนใครอย่างนี้นะอะไรแบบเนี้ย
อ
อืม
มันจะมอง
ืม
เป็นอีกมุมนึงดีกว่าครับ
ค่ะ
อย่าไปสอนลูกว่าอย่าไปบูลลี่คนแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ก็ดีนะคือมองอีกมุมหนึ่งจะได้ไม่เครียด
ใช่ครับ
อืม
จ้ะ
เนาะอือฮึแล้ว
อ้าวแล้วพอลบเสร็จแล้วก็ยังไม่จบ
ตอนแรกนึกว่าจะจบคุณ
เออพี่ก็ดูอยู่นึกว่าจบ
แม่สีตางอ่ะส้มเขายังมีหยุดเลยอ่ะ
เออ
แต่คนนี้เขาไม่หยุดจ้ะ
<laughs>
<laughs> พอลบเสร็จปุ๊บก็เข้าไปดูอีกมีเข้ามาแล้วลอกสองหลังจากลบแล้วนะหลังจากที่เรา
ค่ะ
พิมพ์ไปแล้วด้วยว่าเราให้อภัยนะขำๆเราก็ยอมรับซะโดยดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นางก็เข้ามาต่อกับคำที่รุนแรงขึ้น
เออ
บอกว่า หน้า จุดๆลูกบะหมี่
อืม
อีลูกคนขายบะหมี่
อืม
คือมันเป็นคำที่ออกอากาศไม่ได้พี่ย่า
อ่า ฮะโอเคโอเค
เข้าใจใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ที่ขายอยู่สระบุรีอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละรู้
อ๋อ
แล้วก็แบบ แล้วก็ไปท้าให้คนที่เข้ามาด่าเขาในคอมเมนต์ให้ไปทัวร์ลงเขาเขาบอกเขารออยู่เมื่อไหร่ทัวร์จะไปลงเขารออยู่เนี่ยเมื่อยแล้วแล้วก็ไปตามด่าคนนั้นด่าคนนี้เฮ้ยไม่หยุด
อ๋อเหรอคือนอกจากเราโดนด่านอกจากหลานโดนด่าแล้วแฟนคลับเราก็โดนด่าด้วย
ใช่ คนที่เข้าไปช่วยก็โดนด่าไปด้วย
อืม
แล้วแฟนคลับเรามีการตอบโต้ยังไงไหม
แฟนคลับแล้วก็เช็ดน้ำลายลูกหน่อยจ้ะปึ๊บ ก็ทีนี้พอเห็นอันนี้พอรุนแรงขึ้นเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยทำไมอะคนนี้ก็เป็นอะไรหรือเปล่าเราก็เลยแคปอีกหนึ่งรอบแล้วก็เอามาลงถ้าอ่านคำพูดที่ชมพู่ลงอินสตาแกรมก็ยังลงขำๆอยู่เหมือนเดิมก็ยังลงว่าเป็นอะไรเอางี้ถ้าครอบครัวเราทำอะไรให้คุณไม่พอใจเราขอโทษแล้วกันนะถ้าคุณไม่ชอบเราจริงๆอ่ะเลิกติดตามช่องเราไปเลยก็ได้ไม่
อืม
อืม
เป็นไรเนาะอยู่กันแบบมีความสุขดีกว่าเราก็ลงไปประมาณนี้โอ้หลังจากนั้น
อืม
รอบสองที่รุนแรงขึ้นทุกคนก็ยุเลย แจ้งความ
ค่ะ
เอาเหรอ
แจ้งไหมแจ้งไหม
ไปแจ้งความไหมไปแบบดำเนินคดีเลยดีกว่าพี่ย่าถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยสาวๆอ่ะถ้าสาวๆรุ่น
นี่ก็ยังสาวอยู่
นี่37แล้วไงคือถ้าสมัยรุ่นป่านนี้เจอกันโรงพักแล้วจ้ะ
อืม
ป่านนี้อยู่สน.แล้วแต่ว่าพอประสบการณ์ที่มากขึ้นอายุที่มากขึ้น
อืม อืม
สิ่งต่างๆที่เราเจอมาทั้งหลายในวงการนะที่ผ่านมาค่ะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่มีผลกระทบอะไรกับจิตใจเราเลยอะ
อือหือ
เรายิ่งอ่านเรายิ่งขำเรายิ่งสงสารเรายิ่งแบบอยากให้อภัยและอยากให้เขาแบบเปลี่ยนวิธีคิดมุมมองของเขามากกว่า
อืม
ชมพู่แล้วอย่างเงี้ยเราคิดบ้างไหมว่ากลัวไหมว่าเขาจะมาคุกคามวิธีอื่นอ่ะเพราะอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาแบบประสงค์ร้ายอ่ะ
กลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆเราอยู่ในที่แจ้งอะเนาะแล้วเขารู้ว่าหน้าลูกเราเป็นไงหน้าเราเป็นยังไงหน้าบอยเป็นยังไง กลัวเหมือนกันแต่ พยายามคิดว่าเขาคงไม่หนักถึงขนาดแบบมาดักรอหรือแบบอะไรขนาดนั้นหรอกคิดว่าคงเป็นแค่ความรู้สึกความสุขที่เขาอยากจะได้พิมพ์อยากได้ระบายแค่นั้นแหละ
อืม
แสดงว่าคิดว่าเรื่องนี้จบ
จบสำหรับเราก็ไม่ไปโรงพักไม่ไปแจ้งความทั้งนั้นละค่ะเพราะว่า เรารู้สึกว่าถ้าคนที่เขาคิดดีๆอ่ะเขาก็คงไม่มาทำอะไรแบบนี้เรา
อืม
ก็อยากให้เขา เรียกอะไรอ่ะได้รู้สึกตัวเองดีกว่าว่าที่เขาทำมันไม่ถูกแล้วก็อยากให้เขาเปลี่ยนวิธีคิดใหม่แค่นั้นแหละ
อืม บอยคิดเหมือนชมพู่ไหม
ก็ แรกๆก็มีโมโหครับอย่างคือแบบว่าอยากจะเอาเรื่องเหมือนกันแต่พอฟังชมพู่ก็โอเคครับก็ ปล่อยวางดีกว่าใช่ครับก็จบดีกว่าครับ
จบเหมือนกัน
อืม
ชมพู่แล้วเมื่อกี้บุ๊กโกะมาเจอหลานเหรอเขาว่าไง
ใช่แวะมาเจอหลานอุ้ยบุโกะนี่เป็นคอมเมนต์แรกๆที่เดือดแทนเลยค่ะ
เออ
ตอนแรกเข้ามาแล้วแบบอุ้ยอันยังไงเนี่ยแม่คนนี้พอรอบสองที่เราโพสต์ไปที่คำแรงขึ้นอ่ะเขาก็เข้ามาบอกว่าฟาดเลยไหมแม่คราวนี้ฟาดเลยไหมคำพูดมันรุนแรงมากเพราะหลายคนก็จะบอกว่าถ้าพูดขนาดนี้มันคือหมิ่นประมาท
อืม
จริง
เลยมันคือคำหยาบคายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็รู้สึกขำแล้วเมื่อกี้บุโกะมาหาก็มา
ค่ะ
พูดหนูเข้าไปดูแล้วนะ Facebook มันมีอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อืม
มีคนก็ไปถล่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็อย่าเพิ่งไปถล่มอะไรเขาเยอะแยะเลย
ขึ้นแทน แล้วพ่อแม่ชมพู่ล่ะ ว่าไงบ้าง
แม่หนูเข้ามาเมนในไอจีด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
ว่า
แม่พิมพ์อะไรไม่ค่อยเก่งนะโซเชียลแม่บอกทำไมทำอย่างนี้จิตใจต่ำตมมากนี่
โอ้โห
<laughs> แม่พิมพ์เข้ามาด้วย
แม่ขึ้นเหรอ
แม่หนู
เออแม่ขึ้นเหรอ
แม่ขึ้นเหมือนกันเขาหลงหลานมาก
เอาอย่างนี้ ไอ้เรื่องที่คนเห็นในโซเชียลมีเดียก็เรื่องหนึ่ง
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวหมายถึงว่าเขามี inbox มาคุยเราส่วนตัวไหม
inbox ส่วนตัวไม่มี
DM มาส่วนตัวไหม
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
อ๋อเหรอ
หนูว่าเขาคงไม่ได้กล้าขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วอะชีวิตเขาก็คงแบบว่ามีความสุขกับการได้ด่าคนแล้วเขาก็มีความสุขกับการที่คนรู้สึกเวลารู้สึกเยอะๆเราถึงพยายามไม่รู้สึกเยอะไงคะเวลาคน
อืม
อืม
รู้สึกเยอะๆเดือดเป็นเดือดเป็นร้อนเยอะๆหนูว่าคนแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกสะใจ
อืม
อ่าฮะ
และจะรู้สึกสนุกกับสิ่งที่ฉันทำไปอ้าวรู้สึกนี่ได้ผ่ลนี่ว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช
อืม่
แต่กับเราเรารู้สึกเราเฉยๆเราขำๆมากกว่า
อ่าฮะ
โอเค
ก็ไม่มีไดเรกส่วนตัว
โอเคตอนนี้เอาเคลียร์เลยว่าไม่ฟ้อง
ไม่ฟ้อง
ไม่ฟ้องร้องปล่อยมันเดี๋ยวก็เงียบเอง
นี่เอามาฟ้องพี่พีเคฟ้องพี่ย่าก็สบายใจแล้ว
สบายใจยัง
สบายใจแล้ว
บอยสบายใจยัง
ครับได้ครับ
เอาอย่างนี้เอาสุดท้าย
ก็สบายใจ <chuckles>
ชมพู่สมมุตินะแต่พี่ว่าเขาดูอยู่
จ๋า จ้ะ
สมมุติเขาดูอยู่ตอนเนี้ย เอาจริงๆสุดท้ายเลยอยากจะบอกอะไรเขา
ถ้าส่วนของชมพู่นะอยากจะบอกก็คืออยากให้เขาเปลี่ยนมุมมองความคิดในการใช้ชีวิตใหม่อยากให้เป็นคนที่อย่ามองคนในแง่ลบอยากให้เป็นคนมองโลกในแง่ดีและแง่บวกแล้วเชื่อสิว่าชีวิตคุณจะมีความสุขมากกว่านี้อีกเหมือนที่ตอนนี้เราเป็นอย่างเงี้ยชมพู่ที่ชมพู่เป็นชมพู่ฝากบอกคนที่โดนบูลลี่หรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะคือถ้าเราโดนอะไรแบบนี้อยากให้ตั้งรับให้มั่นมีสมาธิแล้วก็อย่าไปโกรธไปเกลียดเขาอยู่ในมุมของเราให้มีความสุขสิ่งที่จะทำให้คนเหล่านี้ทุกข์มากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ใช่ใช่
อะไรใช่ไหมลูก หนูพูดเหรอลูก
หลานน่ารักดี
โอ้เนี่ยช่วยพูดเห็นไหมทาราช่วยพูดสิ่งที่จะทำให้คนเหล่านี้มีความทุกข์และทรมานใจมากที่สุดคือ ฝั่งที่เราโดนเนี่ยเราพยายามทำตัวเองให้ดียิ่งขึ้นและ
อืม
อืม
มีความสุขมากๆให้เขาเห็นเนี่ยเขาจะทรมาน
อืม
อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอทำไมมีความสุขจังทำแบบนี้แล้วเขาจะทรมานไปเอง
อือฮึ
แล้วบอยล่ะ
ผมก็อยากบอกเขาว่าแบบก็น่าจะพอได้แล้วนะครับก็คือเด็กอะก็คือเขายังใสบริสุทธิ์อะครับ ก็คุณมีความคิดแบบเนี้ยกับเด็กตัวแค่เนี้ย แสดงว่ามันก็จะสะท้อนถึงจิตใจของคุณเองว่าแบบคุณเป็นคนยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
ก็ขอให้หยุดเสียแล้วก็ เปลี่ยนมุมมองเสียดีกว่าครับ
ค่ะ
ใช่
อือฮึ
อ่ะเอาจบกันแค่นี้นะ
จ้ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เลิกทะเลาะกันที
อือฮึ
จ้ะ
รำคาญที่เหยียดนั่งอ่านแล้วเนี่ย
ใช
เบื่อ
่
ยุ้ยนี่ยังไม่หยุดเมื่อเช้านี้ถ้าแคปทันยังมีอีก
เห็นแล้ว
มีอีก
อ๋อหลังจากนั้นอีกเหรอ
คนเดิมเหรอ
โอ้โหตี 5เมื่อเช้ามาอีกแล้วคน
คนเดิมเหรอ
เออเป็นคนตื่นเช้าเลยแหละ
เดิม
เราบล็อกเขาไปเลยได้ไหมอะ
เขาตื่นเช้า เขาตื่นบล็อกแล้ว
เราบล็อกเขาได้เลย
บล็อกแล้วครับ
บล็อกไปแล้วอืมดีได้
ตอนนี้บล็อกเรียบร้อย
เออ
ใช
สบายใจเอางี้
่
ดีมาก
พูดเรื่องเครียดๆแล้วมาพูดเรื่องน่ารักดีกว่าเอาเรื่องน้องทาราคือตอนนี้พัฒนาการเป็นยัง
จ้า
อา
ไงบ้างคุยเก่งมากถ้าใครดูคลิปใน
เนี่ย
instagram จะเห็นนะคะ
ใช
คุยเก่งจริงๆ
่ คุยเก่งหนูว่าผลพลอยได้จากการที่ตอนท้องอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็พูดไม่หยุดเลยมาเจอคนทำงานก็พูดไม่หยุดแล้วตอนลูกเกิดมาก็พยายามคุยกับเขาตลอดก็พูดไม่หยุดแล้วคนที่บ้านที่ช่วยเลี้ยงเขาพี่เลี้ยงเอ่ยตายายเอ่ยก็พูดกับเขาตลอดไม่หยุดพ่อก็คุยหนูว่าเขาคง
ใช่ อืม อืม
อืม
ฟังเสร็จคงอยากพูดแล้วอ่ะเขาก็เลยพยายามถ้าเห็นในคลิปนะพยายามแบบเออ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 
อืม
อืม
พยายามจะพูด
อืม
โอ
คุณแล้ว
้
แล้วส่วน
คุณพ่อล่ะบอยล่ะหลงลูกขนาดไหนตอนนี้
ก็หลงมากครับคือเวลาผมออกไปทำงานเนี่ยปกติถ้าออกไปเนี่ยก็เหมือนเราใช้ชีวิตของเราอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยพอออกไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบ อยากกลับบ้านอยาก call หาลูกอยาก
อืม
ถึงเวลาที่แบบผมไปนานๆอย่างเงี้ยก็จะพยายามโทรหาลูกแบบลูกเป็นไงบ้างดูกล้องดูขอดูวิดีโอคอลคุยกับเขาตลอด
ค่ะ เข้าใจคนที่มีลูกแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนก่อนมีลูกเราจะแบบอุ้ยอะไรมันจะคิดถึงลูกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
จริง
ไหม
ก็นี่เมื่อก่อนเรายังไม่มีลูกพอออกไปหาเพื่อนข้างนอกไปประชุมเงี้ยวิดีโอคอลหาเรานะเราอ้อนกลับบ้านเถอะที่รักกลับไม่กลับนะ
<chuckles>
อืม
เดี๋ยวนี้พอให้ลูกบอกว่าป๊าป๊าอะไรเงี้ยกลับ ใช่ไหมจ๊ะ
อืม
จ้ะ
จ้ะ
<chuckles>
แต่เห็นว่ามีทะเลาะกันบ้างเรื่องท่านอนลูกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
ยังไงคะ
คือผมอะอยากให้ลูกหัวสวยๆไงครับก็พยายามจับให้นอนอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ตะแคง
ใช่ครับจะคือพยายามจับให้นอนตะแคงแต่ชมพู่เนี่ยคือตอนเนี้ยชมพู่เขาจะเอาลูกไปเลี้ยง
อืม
คือตอนคืนเขาจะแยกที่นอนกับผมเพื่อเขาจะสะดวกในการให้นมอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาจะเหมือนขี้เกียจในการที่แบบว่าเฮ้ยเอานมยัดปากไปแล้วก็ให้ลูกหลับไปอย่างเงี้ยครับเขาก็จะไม่ค่อยแต่งหัวลูกนะก็พยายามจะ
อะฮะ
คุยกันแล้วก็เขาก็บอกว่า ถ้า
อ่ะ
ถ้าแบบเออถ้างั้นก็มาดูเองแล้วกันอะไรแบบเนี้ยก็มีช่วงหนึ่งที่ทะเลาะกัน
เดี๋ยวนะแล้วถ้าคือบอยอยากให้ลูกนอนตะแคงเพื่อข้างหลังจะได้หนกๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ทุยๆแต่ชมพู่อะนอนเลยยังไงก็ได้
ใช่ครับก็คือเขาเอาสะดวกอะครับเพราะว่าแบบเหมือนอยากให้ลูกหลับเร็วๆเพื่อเขาจะได้นอนด้วยแบบเนี้ย
อือหือ ค่ะ
คือเราอะนอนน้อยไงเราก็ยังไงก็ได้พอลูกหลับแล้วคือเขาจะสนิทคือกว่าที่ลูกจะหลับได้มันใช้เวลาเหมือนกันไงคะเพราะเวลาเขาหลับแล้วอะเราก็ไม่อยากไปพลิกเขาละเพราะเขาตื่นเคยเขาหลับสนิทแล้วพอหนูพลิกแล้วเขาตื่นพอตื่นเสร็จยาวเลยแล้วก็เลยพอเขานอนหงายเขาชอบนอนหงายชโยค่ะ
เออ เออ อืม เออ
ขาแบะออกสองข้างแล้วก็มือสองข้างชูขึ้นแล้วก็นอนอย่างนั้นอะเขาหลับสบายเราก็จะแบบขี้เกียจแล้วก็ปล่อยให้เขานอนนี่พอเขาเดินมาเห็นทำไมไม่จับลูกตะแคงอีกแล้วเขาก็จะมาจับตะแคงให้
เออ อ๋อ
แล้ว
อย่างเงี้ย
แล้วพอ
ตื่นไหมพอพ่อจับตะแคง
ตื่นมั่งไม่ตื่นมั่งเขาเริ่ม
แล้วพอตื่นอ่ะต้องรับผิดชอบต่อไหม
พอตื่นเสร็จเขาก็เดินกลับเตียงเขาเราปลอบต่อไง ไอเราเนี่ยปลอบลูกต่อแต่เขาก็อยากให้ลูกหัวสวยแล้วเข้าใจเพราะว่าผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิงผู้หญิงยังไว้ผมยาวปิดได้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
อืม
แต่ผู้ชายถ้าจะตัด skinhead อะไรเงี้ยมันเห็นชัดว่าหัวทุยหรือไม่
ใช่
อืมใช
ทุย
ใช่
่
เดี๋ยวนี่แสดงว่าแล้วหัวของบอยนี่เป็นไงอ่ะ
ก็น่าจะโอเคอยู่มั้งครับ
ทุยนะ
ใช่ครับ
ก็ใช่
หัว
นะ
ดิทุยแต่อ๋ออยากให้ลูก
ทุยอยู่นะเนี่ย
อยากใช่ครับ
มีความเป็นเราด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ได้ข่าวว่างอนแม่เหรอลูกติดแม่มากกว่าพ่อเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคนบอกว่าชมพู่เนี่ย หน้าเหมือนแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะลูกเนี่ยหน้าเหมือนแม่
ลูกหน้าเหมือนหนู
อืม
ใช่ครับลูกหน้าแม่มากกว่าผมก็จะแบบเหมือนมีงอนเฮ้ยทำไมไม่ถึงแบบไม่ได้พ่อมาบ้างแบบเนี้ย
อืม
เอออย่างน้อยได้ผิวมันก็ยังดีแบบนะครับ
ได้ผิวขาวละ
ได้ผิวขาวมาได้ก็ยังดีใช่แล้ว
อย่างหนึ่ง
บ้าตาเขาเหมือน
ก็
เหมือน
เหมือนใช่ไหมครับ
เหมือน
ตา
เออดีแล้ว
ตาเขาเหมือน
เหมือน
พูดเยอะๆว่าเหมือนเพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยที่เนี่ยยังไม่มีคนบอกหน้าเหมือนพ่อเลยมีแต่คนบอกหน้าเหมือนแม่
พี่พูดหน้าเหมือนพ่อ
จ้าแล้วไงแล้วพอลูกติดแม่แล้ว
ลูกติดแม่ก็ งอนนิดหนึ่งครับคือเราอยู่กับเขาทั้งวันไงครับบางที
ค่ะทำไมไม่ติดเราก
ใช่ทำไมไม่ติดเราแล้วก็
็ไม่มีนมให้เขากินนี่
คือ <chuckles> คือเวลาก่อนนอนเนี่ย ผมจะเป็นคนเอาลูกหลับไม่ได้เลยเขาจะแบบไม่อยู่กับผมเลยเขาจะ
ค่ะ
เออ
ดิ้นๆๆๆแต่พอจะ
ไม่หรอกเพราะแม่อบอุ่นความรู้สึกของเด็กอะเวลาอยู่กับแม่มันจะมีความอ่อนโยนกว่า
อือฮึ อืม ครับ
พ่อนะในความรู้สึกนะเราคิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ หนูว่าเด็กเขาจำเสียงหัวใจได้แล้วก็ได้กลิ่นนม
อืม
ไม่เข้าใจอะสิ
อะไรไม่เข้าใจไม่อยากเข้าใจบ้างเหรอคะ
ไม่เอาเลยค่ะไม่เอาเลย
แล้วใครอาบน้ำลูก
ผมเป็นคนอาบน้ำลูกทุกวันครับ
อ๋อเหรอขนาดอาบน้ำลูกทุกวันแต่ลูกยังติดแม่อ่ะแล้วคุณมีงอนอะไรคุณพ่อบ้างไหม
ก็งอนเรื่องเขาอาบน้ำลูกนี่แหละค่ะ
เหรอ
เพราะว่าตั้งแต่แรกเกิดน่ะหนูเคยอาบที่โรงพยาบาลครั้งเดียวแล้วก็เงอะเงอะงะงะมากลูกร้องไม่หยุดเลยว่าพอกลับมาบ้านตั้งแต่วันแรกเนี่ยคุณบอยเป็นคนอาบให้ลูกตลอดเลยแล้วเขาก็จะคล่องถนัดกว่าแรงผู้ชายอะเนาะเหมือนเวลาประคองลูกดิ้นจะดีกว่า
อืม
อืม
แล้วพอเราเริ่มมา มีครั้งหนึ่งได้อาบครั้งหนึ่ง แล้วก็พ่อเขาก็ไม่ให้อาบอีกเลย เพราะว่าจะทำลูกหัวโขก หัวจะโขกขอบอ่างมั่งฟองจะเข้าปากมั่ง
จริงเหรอ
เงอะเงอะงะงะมากเลย
บอย 0 ถึง10ให้คะแนนการอาบน้ำคุณแม่หน่อยสิ
ผมว่าน่าจะสัก2-3อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
จริงเหรอ
คือผู้อาบได้แต่ช่วงหน้าครับช่วงขานี่คือแบบไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับ
ช่วงขาอาบไม่เป็นอะ ทำไมไม่รู้แล้ววันนั้นลูกก็เลยไม่ได้ล้างขา
เหรอ
ใช่
นี่คุณพ่อให้คะแนนคุณ2เองนะเต็ม 10เนี่ย
แต่ ยอมค่ะดิฉันให้เขา10ในเรื่องอาบน้ำเลย
อ๋อเหรอ
คล่องมาทุกวันนี้ก็ยังต้องเป็นเขาอาบน้ำเราก็มีหน้าที่ปั๊มนมละกัน
อืม อือหือ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บอยบอกว่า ต้องแยกนอนกับชมพู่เพราะว่าชม่พู่จะได้ให้นมลูกง่ายๆแล้วอย่างนี้จะเติมความหวานกันยังไงวะ
ใช ใช่ เอาจริงๆในมุมแม่พ่อแม่นะ
อืม
ความหวานของเราตอนนี้คือลูกเลยอะ
อือฮึ
มันกลายเป็นความโรแมนติกอีกมุมนึงอย่างเมื่อก่อนโรแมนติกอาจจะไปกินข้าวดูหนังหรือสวีทวิวใช่ไหมแต่ตอนนี้มุมสวีทของเราก็คือเวลาเราอยู่ลูกมาดูลูกสิลูกเริ่มตะแคงแล้ว
อ๋อเหรอ
อือฮึ
อืม
ดูลูกยิ้มสิดูลูกหัวเราะสิอันนี้คือมุมสวีทโรแมนติกส่วนหนึ่งแต่มุมของพ่อแม่ก็ต้องมีบ้างหนู
อืม อือหือ
อืม
เมาส์อะไรให้ฟังไหม
เอาเลย
มีวันก่อนนะวันก่อนหนู
ต้องให้บอยอยู่ไหมเรียกบอยออกไปก่อน
<laughs> เขาต้องอยู่สิเพราะเขาเป็นคนพูด
อ๋อเหรอ
เราก็นอนแยกเตียงกันใช่ไหม
เออ
หนูก็พาลูกนอนเรียบร้อยแล้วลูกหลับแล้วไอเราอาบน้ำตัวหอมแล้วไงเราก็ค่อยๆคลานขึ้นเตียงไปหาเขา
ไปหาใครหาลูกหรือหาพ่อ
ไปหาพ่อ
หาพ่อหาพ่อแล้วไง
ไปหาพ่อ
เราจะไปแกล้งเขาแล้วเราก็ไปนวลเนียนแล้วเราบอกว่าบีบีลูกหลับแล้วลูกหลับแล้วนะแล้วเขามองหน้าเราหนูก็พักผ่อนสิลูกหลับแล้วไม่บีลูกหลับแล้วลูกหลับแล้วนะแล้วเราก็แบบเขาก็ไม่ไงเราก็พยายามก็ไปแบบจะไปแกล้งเขาอะจะแกล้งปั้มเขาอะไปหอมไปใจๆอะไรเงี้ยเขาพูดอะไรมาเขาพูดมาคำหนึ่งว่าอะไรรู้ป่ะหนูถ้าหนูไม่หยุดเขาจะกรี๊ดให้ลูกตื่นเดี๋ยวนี้นะ
เออ
สรุปใครผู้หญิงใครผู้ชายเนี่ย
ตายแล้วบอยไม่อยากสวีทด้วยเหรอช่วงนี้
ไม่หรอกครับคือตอนเนี้ยผมยังสนุก
คุณคิดอะไรอยู่ตอนนั้นนะอยากรู้
ไม่ผมสนุกกับการเลี้ยงลูกมากอะไรแบบนี้ครับก็มัน
แล้วจะกรี๊ดจริงไหม
ก็ไม่หรอกมันเหมือนแกล้งกันมากกว่าใครจะไปกรี๊ดลูกตื่นว่ากว่าจะลูกหลับได้
บีตาแข็งมองหน้าหนูเลยถ้าไม่หยุดเขาจะกรี๊ดให้ลูกตื่นเดี๋ยวนี้นะ
ตายพังพัง
คุณผู้ชมครับให้คู่นี้ก็ทะเลาะไปก่อนนะช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับบ้านใหม่รับขวัญลูกชายมูลค่ากว่า
ครับ
20 ล้านว่าตอนนี้บ้านหลังนี้ใกล้เสร็จแล้วหรือยังและที่สำคัญมีพี่ทาราแล้วจะมีน้องคนต่อไปหรือไม่สักครู่เดี๋ยวที่คุยแซ่บโชว์ครับ กลับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์นะครับกับชมพู่บอยและทารานะซึ่งคืนนี้ชมพู่สัญญาแล้วขอโทษที่มาขอโทษคืนนี้ชมพู่สัญญาแล้วนะครับว่าบอยจะไม่กรี๊ดให้ลูกตื่นอย่างแน่นอน ใช่ไหม
ไม่กรี๊ดนะคืนนี้ไม่กรี๊ดได้ไหม
<chuckles> เดี๋ยวปลุกลูกตลอดเลย
ไม่กรี๊ดได้หรือเปล่าเพราะว่าทาราอยากมีน้องอยากมีไหมชมพู่
หนูอยากมีลูกสาวอีกคนนึงแต่ว่าน่าจะเว้นอีกสัก2
ค่ะ
ปี อยากให้ทาราเข้าโรงเรียนก่อนนะคะอยากให้เขารู้เรื่องสักคนหนึ่งก่อนแล้วก็จะได้คอยหยิบจับแล้วก็ดูน้องได้ด้วย
อืม อ่าฮะ
แบบนั้น
แล้วบอยอ่ะ
มันแล้วแต่บ้านนะ
บอยอยากได้ไหม
อืมบอย
ผมคุยกับพูดตั้งแต่แรกว่าผมอยากมีลูกคนเดียวไงครับ
ค่ะ อ้าวเหรอคะ
ก็เลยเดี๋ยวต้องนี่กันก่อน
เอาละสิ
ถึงว่าจะกรี๊ดอยู่นั่นแหละ
ใช่
<chuckles>
เลยอะเอะอะเลยจะกรี๊ดจะกรี๊ด
เอาแล้วถ้าเกิดชมพู่อยากได้คนที่สองอ่ะ
ก็คงต้องเตรียมความพร้อมอีกหน่อยครับก็คือตอนเนี้ยเราหนักกันหลายอย่างเรื่องธุรกิจเอยเรื่องบ้านเอยนะฮะก็
ค่ะ อืม
ต้องเตรียมตัวแล้วก็ไหนรอให้เจ้านี่โตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตกลงกันอีกทีหนึ่ง
งั้นแสดงว่าถ้าหมดปีหมดโควิดไปหมดปีนี้ไปงานของทั้งคู่ขึ้นดีขึ้นกว่านี้
ครับ
ก็ไม่แน่อาจจะมีคนที่สองชมพู่คิดอย่างว่าชื่ออะไร
คนที่สองเหรอคะคนที่สองเนี่ยบอยอะเขาตั้งชื่อผู้หญิงไว้แล้วว่านามิ
น่ารัก
ค่ะรามิ
น้องนามิ
นามิเหรอหรือรา
ทารากานามิ
ครับ
อ
ทารากับนามิ
ื น่ารัก
ชื่อเหมือนเขาไอ้ข้าวเกรียบกุ้งเลยเนาะ
<laughs> อันนั้นมีฮาด้วย
ทารากานามิ
แล้วแบบเนี้ยเราตั้งความหวังว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วมีแบบจะไปใช้วิธีวิทยาศาสตร์บ้างไหมอะคะ
เดี๋ยวคงต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะว่ายังไงดีเพราะว่าการเลือกเพศมันก็ยังไม่ถูกกฎหมายในบ้านเราอะเนาะว่าจะไปจิ้มเลือกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เดี๋ยวปรึกษากันดีกว่าว่าเราต้องทำยังไงหรือว่าเราตอนนั้นอะถ้าอีก2
อืม
ปีมดลูกเรายังไหวหรือเปล่า หรือว่าร่างกายเรายังไหวไหมเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนึงค่ะ
อืม บอยเมื่อกี้บอยพูดถึงเรื่องบ้านตอนนี้เป็นไงบ้างละ
ครับ ก็ตอนนี้ทำไปได้ประมาณ60-70%แล้วครับก็คือตอนนี้ขึ้นขั้นตอนของการฉาบ
อืม
ค่ะ
แล้วครับ
อือหือ
หมดไปเท่าไหร่ละ
ก็เยอะอยู่ครับ <chuckles> เยอะอยู่ก็ คือการทำบ้านเนี่ยมันการเพิ่มเติมเรื่อยๆครับมันไม่จบเท่าที่เราตกลงกันไว้แล้วใช่ครับ
ใช่ไหมเราตั้งงบไปเท่านี้มันจะแบบบานไป
ใช่
เดี๋ยวกัน
อีกหลาย
ครับใช่
แล้วตอนแรกเราตั้งงบไว้เท่าไหร่
เท่าเลยอะ
14ไม่เกิน
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้
14 จะไป20แล้ว
โอ้ยเย่
เพราะว่าตอนที่เราวางโครงบ้านเนี่ยเป็นความรู้เลยนะบางทีที่เราเห็นที่ช่างเขาออกแบบมาวิศวะออกแบบมาอะไรเงี้ยเราจะเห็นครบทุกอย่างไงเราจะเห็นบ่อน้ำเราจะเห็นเฟอร์นิเจอร์เราจะเห็น built-in เราจะเห็นรั้วเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วโครงที่เราได้ประเมินจริงๆอ่ะมันไม่ได้รวม built-in ไม่ได้รวมบ่อไม่ได้รวมรั้วอันนั้นคืองานบานไง
ใช่ ใช่
อันเนี้ยลืมคิดไอ้นั่นนะที่บานมาหลายล้านเลยน่ะ
อืม อืม อืม
ใช่
เราก็เลยอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ไหนๆแล้วทำแล้วเราตั้งใจทำเพื่อทาราอยู่แล้วอะค่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม แต่อย่างน้อยนะฝั่งคุณแม่งานเยอะแล้วคุณพ่อนี่ล่าสุดเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเสื้อแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ตัวนี้พี่เพิ่งจะได้มาเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้ตอนนี้กำลังซักอยู่อยากใส่แล้วเนี่ยไหนพูดถึงโรงงานเสื้อคุณหน่อย
โอ้โห ค่ะ ตัวข้างในอะเหรอ
ใช
ใช่ครับข้างในครับ
ถอดหน่อย่สิโอ้โห
จะเป็นแนว street นะครับ
อืม
สวยมากอ่ะ
ก็
เท่เลย
มันเป็นเทคนิคการสกรีนอีกแบบหนึ่งที่มันจะใส่แล้วไม่ร้อนนะครับ
ค่ะ
ก็ผมจะทำแบรนด์ street fashion
อืม
ใช่ครับ
แบรนด์นี้ชื่ออะไร
ค่ะ
ไซรัสครับ
ชื่อ
ไซรัส
ไซรัสอัน
ไซรัส
ใช่ครับ
นี้เป็นของเราเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นของเราเลย
ค่ะ
แล้ว
แล้วตัวนี้คือแบบแรกที่ทำออกมา
ใช่ครับเป็นคอลเลกชันแรกที่ทำออกมาครับ
กี่ตัว
แค่180ตัวครับผม
อ๋อ
ใช่
ทำ 180 ตัว
อุ๊ยเราต้องอุดหนุนหลานเราชอบแนวเนี้ยหลาน
ใช่ <chuckles>
เออ
ชายเนาะ
แล้วผ้าเพื่องานละเอียดคือตั้งใจทำตั้งแต่แรกราคาก็เลยค่อนข้างแบบเป็น
ใช่ครับ
street ที่พอจะแตะต้องได้แหละแต่
อืม
ซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
สูงหน่อย ซื้อที่ไหนจ๊ะ
ซื้อได้ตาม Facebook ครับแล้วก็ IG zealous.th ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ของบอยเนี่ยที่เขาทำเสื้อมาเพราะว่าเขาทำโรงสกรีนด้วย
ใช่ครับ
ก็เปิดโรงสกรีนกับเพื่อนๆเขาตอนนี้ใครถ้าอยากทำงานสกรีน
อืม ค่ะ
เสื้อสกรีนผ้าสกรีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ติดต่อมาได้ก็
เดี๋ยวก่อนแล้วอย่างนี้เราต้องเอาเสื้อมาให้เองไหมหรือมีเสื้อให้ด้วย
อืม
ได้
ก็
ทุกแบบ
ใช่ครับ
มีมาเองก็ได้หรือว่าให้เราเริ่มตั้งแต่ศูนย์ให้ก็ได้
อืม
อ่ะ
ติดต่อที่ไหนนะที่อยากสกรีนเสื้อเนี่ย
ก็ ทาง Facebook ก็ zealous.th ครับ zealous.th ครับ
เนี่ยครับทีมงานขึ้นในหน้าจอแล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าทาง LINE ด้วยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่คือธุรกิจใหม่ที่กำลังไปได้สวยมาก
ครับ
พี่ชอบ LINE ตัวนี้มากสวยมาก God of War เนี่ย
เท่จริงๆ
ใช่ครับ
นะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีกับธุรกิจนี้กันละกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ใครสนใจติดต่อตามหน้าจอได้เลยนะ
ครับ
ถ้างั้นตอนนี้พี่ขออนุญาตให้คุณพ่อพาคุณหลานไปก่อนเพราะพี่ต้องดึงตัวชมพู่ไว้ก่อน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
เอาหลานไป
เออไปลูก
เรามอบดอกไม้ก่อนไหม
ได้บีรับดอกไม้หน่อย
ดอกไม้สวยๆจาก Gift Flower
ใครรับอ่ะ จาก Gift Flower นะครับ
จ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุ
า
ครับ
ณแม่มือใหม่กันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณ
ค่
ผม
นะคะทาราขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณนะคะน้องทาราน้องบอยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะคือสาเหตุ
ดูคุยแซ่บโชว์แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้านล่าง
แล้วกดกระดิ่งข้างบนนะครับ
กุ้งกิ้งด้วย
กุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
<chuckles>
<laughs>